รวมราคา iPad กลางปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยถ้าจะหามาใช้งานเนี่ยยังจะมีรุ่นไหนบ้างนะครับ ไปดูกันเลย ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับว่าตัว iPad ที่เอามาแนะนำที่เป็นมือสองเนี่ยไป research มาจากหลาย ๆ ที่นะครับ ราคาแต่ละที่เนี่ยก็อาจจะประมาณกลางๆคร่าวๆเนาะอาจจะไม่ได้ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับผมรุ่นที่เดี๋ยวเอามาแนะนำนะครับก็จะเป็นรุ่นที่สามารถอัปเดต iPad โอ เอส สิบแปด ได้นะครับ จะมี iPad ตระกูล Gen Air และก็ Pro นะครับ แล้วก็อาจจะมีเพื่อนถามว่าเอ้าพี่แล้วตัวมินิเนี่ยไม่แนะนำหรอ อันนี้บอกเลยว่ามันอาจจะเป็นตัวที่เฉพาะกลุ่มจริงๆนะครับสำหรับคนที่จะหามาใช้งานนะเพราะหนึ่งคือส่วนตัวเนี่ยไม่ค่อยเชียร์แล้วครับเพราะว่าหน้าจอมันเล็กเกินไปและชิปมันเร็วมันแรงก็จริงแหละแต่ก็อย่างที่บอกว่าพอขนาดเครื่องมันเล็กเนี่ยก็จะเฉพาะกลุ่มที่จะใช้งานมากๆนะครับเลยไม่แนะนำเลยเนาะมามาเริ่มที่ตระกูล Gen เลยแล้วกันครับก็คือ Gen เจ็ดเนาะตัวแรกเลยนะครับความจุเริ่มต้น สามสิบสองจิกนะราคาที่ไปเจอมาเนี่ยจะอยู่ประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทก็แล้วแต่สภาพทีเนาะอันนี้คือสภาพกลางๆประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าสภาพเนี่ยต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ราคาจะ drop ลงกว่านี้หน่อยเนาะส่วนปากกาที่สามารถใช้งานได้ก็คือตัวของ Pencil Gen ที่หนึ่งนะครับก็ถ้าใครอยากได้ก็ต้องลองไปหาตาม Marketplace หรือว่าราคามือสองตามเว็บไซต์ดูแล้วกันว่าจะราคาประมาณนี้หรือเปล่า ตัวต่อไปนะครับก็คือ Gen แปด เนาะ Gen แปด เนี่ยก็ความจุเริ่มต้นที่ สามสิบสองจิกเหมือนกันเนาะราคาที่ไปเจอมาเนี่ยสภาพก็ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็อยู่ที่ประมาณ หกพันเก้าร้อย กว่าบาทเนาะชิปก็เป็น เอ สิบสอง Bionic อัปเกรดจากตัว เอ สิบ Fusion ในฝั่งของ Gen เจ็ด นะครับผมก็โอเคอยู่เนาะสำหรับใครที่จะหามาใช้งานก็ใช้ปากกาได้เหมือนกัน Pencil หนึ่ง นะครับและขยับมาตัวสุดท้ายของในฝั่งของ Gen นะก็คือ Gen เก้า เนาะความจุเริ่มต้นจะอัพขึ้นมาอีกนะครับจาก สามสิบสองจิกเป็น หกสิบสี่จิกนะครับสำหรับ Gen เก้า ราคาที่ไปเจอมาอยู่ที่ แปดพัน บาทจนถึงหลักหมื่นนะครับผมซึ่งใช้ชิป เอ สิบสาม Bionic เนาะปากกาก็แน่นอน Pencil Gen หนึ่ง อยู่แล้วนะครับผมซึ่งอันนี้สุดท้ายเลยทั้งสามรุ่นนะถ้าจะใช้จริงๆเนี่ย Gen เจ็ด กับ Gen แปดเนี่ยที่อาร์มรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ค่อยตอบโจทย์ในเรื่องของความจุและก็เรื่องของชิปก็แนะนำว่าถ้าจะหามาใช้งานและอยากได้ตระกูล Gen ที่เป็นมือสองแนะนำไป Gen เก้าแล้วกันส่วนในฝั่งของ Gen สิบเนี่ยคนถามหาว่าเอ้าพี่ไม่แนะนำมือสองหรอตอนนี้มันยังสามารถหามือหนึ่งได้อยู่นะครับก็เลยแนะนำว่าถ้าจะเอา Gen สิบ ขยับไปเป็นมือหนึ่งดีกว่าเนาะโอเคขยับไปที่ตระกูล Air นะครับตระกูล Air ตัวแรกก็คือ Air สาม นะครับ Air สาม เนี่ยก็ยังจะเป็นดีไซน์แบบเก่าอยู่ยังมีปุ่ม Home อยู่นะครับยังไม่เต็มขอบเต็มจอเนาะซึ่งความจุเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่จิกนะครับผมราคาที่ไปเจอมาเนี่ยก็คือ หกพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแล้วแต่สภาพเครื่องอีกทีนะชิปก็เป็นตัวเดียวกับ Gen แปด เนาะ เอ สิบสอง Bionic ปากกาที่สามารถใช้งานได้ก็คือ Pencil เจ หนึ่ง นะครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือ Air สี่ เลยดีไซน์เนี่ยเหมือนกับตัวของ Air ห้า เป๊ะๆเลยในฝั่งของ Air สี่ นะครับความจุเริ่มต้นอยู่ที่ หก สิบสี่ จิกเนาะราคาก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทเนาะชิปคือ เอ สิบสี่ Bionic นะครับผมซึ่งปากกาที่สามารถใช้งานได้นะครับตัวนี้จะสามารถใช้ได้สองตัวเนาะ Air สี่ ก็คือตัวของ Pencil ยู เอส บี ซี กับตัว Pencil สองอ่าก็แล้วแต่การใช้งานของเพื่อนละกันแต่ก็แนะนำว่าเอาตัวท็อปไปเลยละกันก็คือ Pencil เจ สอง นะถ้าจะเอาไปใช้งานกับ Air สี่ ขยับมาอีกตัวหนึ่งนะครับในฝั่งของ Air ห้า เนาะก็เป็นอดีตตัวท็อปสุดในตระกูล Air ละกันตอนนี้ Air หก มาก็ตกลงไปนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็มีมือสองเยอะแยะแล้วนะครับผม Air ห้า เนี่ยความจุเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบสี่ จิกเหมือนกันเลยนะครับชิปเป็น เอ็ม วัน ก็เร็วแรงมากๆสำหรับตัวตระกูล Air ราคาที่ไปเจอมาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมีบวกลบแล้วกันเนาะแล้วแต่สภาพเครื่องที่เพื่อนๆไปเจอมานะครับปากกาก็แน่นอนใช้ Pencil เจ สอง กับ ยู เอส บี ซี ได้เหมือนกับ Air สี่ เลยนะครับขยับไปที่ตระกูล Pro นะตระกูล Pro เนี่ยจะมีอยู่สองขนาดเนาะก็คือ สิบเอ็ด นิ้วกับ สิบสองจุดเก้า นิ้วเนาะอันนี้ก็ต้องขอไล่ของรุ่น สิบเอ็ด นิ้วไปก่อนแล้วกันนะครับทุกคน iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่นที่หนึ่งนะครับหกสิบสี่ จิกเนาะราคาที่ไปเจอมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย บาทนะครับชิปคือ เอ สิบสอง เอ็กซ์ Bionic นะครับผมถามว่ามันดีไหมมันก็ถือว่าดีนะสำหรับใครที่อยากได้ iPad Pro ในราคาเบาและได้หน้าจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยแต่ก็ต้องไปหาดูสภาพดีแล้วกันทุกคนซึ่งปากกาที่สามารถใช้งานได้ก็คือ Pencil เจ สอง กับ ยู เอส บี ซี นะครับสำหรับตัว iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่นที่หนึ่งเนาะขยับไปอีกตัวก็คือ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่นที่สองนะครับความจุเริ่มต้นจะขยับมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนาะราคาที่ไปเจอมาเนี่ย หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับชิปเป็น เอ สิบสอง แซด Bionic เนาะ Pencil เจ สอง กับ ยู เอส บี ซี ได้เหมือนกันนะครับผมอันเนี้ยก็ลองไปพิจารณาดูกันว่าชิปเนี่ยอยากได้เป็นตระกูล M หรือเปล่าในฝั่งของ Pro นะครับขยับมาที่ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่นที่สามนะครับชิปตอนนี้เป็น เอ็ม วัน นะครับแล้วก็ราคาที่ไปเจอมาเนี่ยความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก สองหมื่น กับเก้าร้อย บาทนะครับซึ่งถ้าใครเจอสภาพดีหน่อยเนี่ยก็อาจจะราคาปรับขึ้นนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ปากกาก็ใช้ Pencil สอง กับตัว ยู เอส บี ซี เนาะอีกตัวหนึ่งที่คนถามหากันมากเลยนะครับก็คือ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วรุ่นที่สี่ ชิป เอ็ม ทู นะครับซึ่งก็น่าจะเป็นตัวอดีตตัวท็อปที่ทุกคนถามหากันเยอะมากๆที่เข้ามาดูไลฟ์อาตี๋รีวิวใน TikTok ก็ตามนะครับถามหาบ่อยมากๆเลยตัวนี้ไปเจอมานะตัวหนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาทซึ่งถามว่าราคาแรงอยู่ไหมก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะคนแต่ต่ำกว่า สามหมื่น เนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วซึ่ง iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะทั้งสี่รุ่นเนี่ยตี๋อาร์มรู้สึกว่าถ้าจะหามาใช้งานและอยากได้มือสองก็แนะนำว่าเป็นรุ่น เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู แล้วกันแต่ก็ต้องเช็คสภาพเครื่องดีแล้วก็มันคุ้มกับราคาที่จ่ายไปหรือเปล่านะครับขยับมาที่ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับจอใหญ่ๆสำหรับคนที่ชอบใช้หน้าจอใหญ่แบบอึดและหน้าจอเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ใน iPad Pro ด้วยนะครับตัวแรกก็คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วรุ่นที่สามเนาะความจุเริ่มต้นอยู่ที่ หก สิบสี่ จิกนะครับ ราคาที่ไปเจอมาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วก็ชิปเป็น เอ สิบสอง เอ็กซ์ Bionic เนาะ ตัวต่อไปนะครับก็คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วรุ่นที่ สี่ ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคาที่ไปเจอมาเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็แล้วแต่สภาพเครื่องอีกทีนะ ชิปเป็น เอ สิบสอง แซด Bionic ปากกาก็แน่นอนใช้ Apple Pencil Gen สอง แล้วก็ตัว ยู เอส บี ซี iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ รุ่นที่ ห้า ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ตัวนี้ก็ถือว่าแนะนำกันสำหรับใครที่อยากได้จอใหญ่ และเป็นชิป เอ็ม วัน ราคาที่ไปเจอมาเนี่ย สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท อาจจะถึงประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน เลยสำหรับเจอสภาพดีๆ ตัวสุดท้ายเลยก็คือ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วนะครับ รุ่นที่ หก ชิปเป็น เอ็ม ทู นะครับ ความจุเริ่มต้น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ราคาที่ไปเจอมาเนี่ย สองหมื่นเก้าพัน บาทจนถึง สามหมื่นสามพัน เลยนะครับ ก็แล้วแต่สภาพเครื่องที่เพื่อนๆไปเจอนะครับผม ซึ่งอันนี้บอกเลยว่าก็น่าสนใจอยู่สำหรับตัว iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้วที่ทุกคนตามหาก็คือ เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู นะครับ ก็มี สอง ตัวนี้แหละที่ถ้าอยากจะใช้ตัว Pro และจอใหญ่นะครับ ก็แนะนำ เอ็ม วัน กับ เอ็ม ทู แล้วกันสำหรับฝั่ง สิบสองจุดเก้า นิ้วเนาะ อันนี้ก็คือราคาที่ ตี๋อาร์มเนี่ยลองไป research ข้อมูลรวบรวมมาให้นะครับ ว่าตอนนี้ iPad มือ สอง ในกลางปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่บ้างนะ แต่ตัวที่ตี๋อาร์มรวบรวมมาให้เนี่ยคือตัวที่ยังสามารถอัปเดต iPad โอ เอส สิบแปด ได้ก็รอในช่วงกันยาละกันที่ในฝั่งของ iPhone สิบหก เปิดตัวมานะครับ ผมก็ iPad โอ เอส สิบแปด น่าจะเริ่มอัปเดตได้แล้วหลังจากเปิดตัวเนาะก็รอกันหน่อยละกันสำหรับใครที่รอการอัปเดตของ iPad โอ เอส สิบแปด ใน iPad รุ่นต่างๆที่อาร์มพูดถึงนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปนะครับ แต่ละรุ่นแต่ละตัวเนี่ยตี๋อาร์มก็หมุดไว้ละกันว่าถ้าอยากได้ตระกูล Gen เนี่ยควรจะเป็น Gen เก้า หรือว่าถ้าเป็นตระกูล Air เนี่ยควรจะเป็น Air ห้า และก็ในฝั่ง Pro สิบเอ็ด นิ้ว สิบสองจุดเก้า นิ้วเนี่ยควรจะเป็น เอ็ม วัน และ เอ็ม ทู ถ้าอยากจะหามาใช้งานและให้มันยาวหน่อยละกัน ก็ใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ได้อัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับราคาของมือ สอง iPad กลางปี สองพันยี่สิบสี่ นะ รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็ฝากกดแชร์คลิปนี้ไปกับเพื่อนๆด้วยละกัน และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องอาตี๋นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือว่าจะเป็น Facebook TikTok นะยังไงก็ฝากกดติดตามทุกๆช่องทางกันเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋อาร์มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ Signature ทุกคนหมุน